พระรัก ชาด ทอง ยังร่อนไม่หมด พระชั่งสิบหมู่วัดระฆัง พระรัก ชาด ทอง ร่อนแล้ว พระชั่งสิบหมู่วัดระฆัง พระหินเปลือกหอยดิบ พระหินเปลือกหอยดิบ เอาหินเปลือกหอยมาตำ มาบด มาร่อน เอาผงทำเป็นผงพระ เมื่อผสมตังอิ๋วเข้าไป จะมีเนื้อสีน้ำตาล เนื้อพระจะแห้งแต่เปราะ แบบแก้วตกแตกง่าย พระหินเปลือกหอยสุก เอาหินเปลือกหอยมาเผาจนเป็นก้อนขี้เถ้าสีขาว แล้วเอามาตำ มาบด ร่อนเป็นผงจะมีสีขาวแบบปูนขาว เมื่อเอาน้ำมันตังอิ๋วซึ่งมีสีน้ำตาลผสมเข้าไป จะทำให้เนื้อพระเป็นสีขาวอมเหลืองแบบสีงาช้างเก่าๆ เนื้อพระจะมองดูฟูๆ แต่แข็งและเปราะแบบกระจกหรือแก้วตกแตกหักง่าย พระหินเปลือกหอยผสม เอาผงหินเปลือกหอยดิบกับผงหินเปลือกหอยสุก คือสีเทาขาวกับสีขาว มาผสมกันแล้วใส่น้ำมันตังอิ๋วสีน้ำตาลผสมเข้าไปจะเป็นสีกลาง ระหว่างสุกกับดิบ หรือเทากับขาว ถ้าผงสุกดิบเท่าๆกัน จะเป็นสีน้ำตาลกลางๆ ถ้าแก่ผงดิบก็จะแก่ไปทางน้ำตาล ถ้าแก่ผงสุกก็จะแก่ไปทางขาว สีไม่แน่นอน พระเนื้อนี้แข็งแกร่งคงทน ไม่เปราะไม่แตกง่าย อย่างมากถ้าหล่นก็แค่บิ่นๆเท่านั้น เขาจึงทำเนื้อนี้มาก ประมาณกับว่ามีประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเนื้อสุกและดิบล้วนๆไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พวกพุทธพาณิชย์จึงเอาแต่เนื้อสุกและดิบมาเล่นเพราะมีเนื้อน้อยหายากจึงตีราคาหลายล้านได้ ในพระเนื้อหินสุกบางองค์ มีการลงรักไว้ น้ำรักจะซึมลงไปที่ผิวพระ ทำให้ผิวพระดูออกเป็นสีคล้ำๆ แบบสีน้ำตาลแก่ๆก็มี จงพิจารณาให้ดี อย่าให้พลาด เพราะเนื้อในสีขาวอมเหลือง สีนิยม เนื้อนิยม ระหว่างเนื้อหินดิบกับสีน้ำตาล กับเนื้อหินสุกสีขาวอมเหลือง ความนิยมในปัจจุบัน นิยมหินสุกมากกว่า